พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพามพามพาม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพามพามพาม
สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง ARCHITA STUDIO นะครับผม กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้วันนี้เราก็เพิ่งได้จะได้ลงคลิปเนาะ เราไม่ได้ ลงมาเกือบสัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก่อนที่ผมจะอ่ามาอัดคลิปลง ไต่เถาวัลย์นะครับ ก็ว่าตัวอะไรจำเป็นมั่งวันนี้ผมก็จะมา อ่าอัปเดตคลิปล่าสุดเลยนะครับผม ซึ่งเป็นกระแสมากตอนนี้ในกลุ่มนะครับ ลูฟี่ครับ BM นะครับ ลูฟี่เกียร์สี่ อ่า ตัวนี้เลยครับ ผมนี่จัดหนักจัดเต็มมา ห้า ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ stat ก็จะประมาณนี้ครับผม โจมตีตอนนี้อยู่แค่ หกแสน นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่อาวุธอะไรเลย ใส่เป็นอ่า skill damage นะครับ แล้วก็อ่าเป็นเปิดก่อนนะครับ skill damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่จริงๆผมจะใส่ชิ้นนี้ครับ อ่าจะเปลี่ยนมาใส่เป็นอ่าชิ้นนี้ครับผม เป็น Golden Gun นะครับ ปืนสีทองก็คือได้ Attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี True Damage ให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่ของตรงสายก็จะ บวกคีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ชิ้นนี้เลย ชุดก็เป็นชุดสูทปกติทั่วไปนะครับ ฮาคิก็ เดี๋ยวจะผมจะมาเล่นเป็นสายอ่า Attack นะครับผม สายโจมตีเลย อ่า ก็จะอัพประมาณนี้ครับ เดี๋ยวช่องที่ห้าผม อันนี้ดีกว่า รู้สึกว่าอันแรกจะแรงมากเลยนะครับผม ส่วนหินส้มผมอัพหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยนะครับ ไม่ได้อัพอะไรมากมายเนาะ อ่า ตอนนี้ เอ ที เค ผมเพิ่มมาเป็น เจ็ดแสนเก้าพัน แล้วนะครับ ส่วนเลือดก็อยู่ที่ แปดล้านเจ็ด นะครับผม มาดู stat ฝั่งนี้กันบ้างครับ ก็ เกาะนะครับ สองพันสองร้อย นะครับ speed หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ skill damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มีคินะครับ หกสิบเอ็ด อันนี้นะ อ่า เป็นแม่นยำนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีต้านทานสถานะ สามสิบ นะครับ มี True Damage อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งมันเหมาะเจาะตรงที่ว่า อ่า มันมี Passive Skill อยู่ช่องหนึ่งครับ อ่า ช่องนี้ครับผม อ่า Start Button นะครับ ก็คือเปิด เปิดเกมมานะครับ ก็จะ เหมือนว่าจะใส่ฮาคิเกาะนะครับ ก็จะมี block damage to อะไรสักอย่างนะฮะ เอช พี ร้อยนึงนะครับ มีเกาะนะครับ มีแล้วก็มีอ่าการเจาะเกาะนะครับ แล้วก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ True Damage นะครับผม น่าจะประมาณนี้ เพราะว่าผมไม่ได้โหลดเวอร์ชั่นภาษาไทยมานะ ก็เลยอ่า skill ก็อ่านไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายครับ ก็จะเป็นอ่า มีพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับนะครับ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่อ่าเลือดเหลือน้อยนะครับ ก็จะได้โดนพลังโจมตีเพิ่มไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะประมาณนี้นะ skill ช่องแรกนะครับ อ่านมั่วสับสนไปหมดเลยครับ สามมาสี่แล้วก็มาหนึ่งนะฮะ ช่องแรกนะครับ ก็จะโจมตีนะครับ สามตัวนะครับ คนอ่าฝั่งตรงข้ามที่มีอ่าพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับ ก็จะ อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า heal healing เหมือนว่าจะไม่ให้อีกฝั่งนึง heal เลือดได้อะไรน่าจะประมาณนี้นะ ไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> ช่องสองก็จะบวก เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ ที เค ยี่สิบห้า แล้วก็มีคียี่สิบนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูความสามารถกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ผมจะไปทำคลิปไต่เถาวัลย์เนาะ เดี๋ยวให้ดูซอฟๆกันแล้วกัน นี่ วันนี้ผมยังไม่ได้ไต่เพิ่มเลยนะครับ ผมกะว่าจะอัดคลิปต่อจากนี้แล้วก็จะไต่ ไต่ไปอ่าในคลิปพร้อมกับคนดูทุกท่านเลยนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวเราอ่ามาลองลูฟี่กันก่อนดีกว่าเนาะ คือผมได้แชร์เข้ามาในอ่า กิลผมนะครับ เมื่อกลางวันนี้ช่วงบ่ายสามนะครับ ประมาณอ่าบ่ายสามนี่แหละบ่ายสองบ่ายสาม ผมไปลองทีมกับเลมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ ผมตั้งเป็นตัวแทงตัวหน้าเลยนะครับคุณผู้ชม มาครับชัปเปอร์ผมเปิดก่อนครับ เพราะว่า เน้นเป็นทีม speed นะครับผม อ่า มันโก้ครับ โดดครับ ปรับเขาให้ ติดใบอยู่สองตัวนะครับ แล้วซาโบอีกฝั่งติดมือนะครับผม โหเจอสวน เกือบครึ่งหลอด ซาโบรู้สึกจะไม่แรงแล้วนะ มาลูฟี่ หมัดของกันครับ โอ้โห หายไปสองครับคุณผู้ชม ลูฟี่นี่สุ่มโจมตีแค่สามตัวนะครับ ตัวที่เลือดน้อยมาก ถือว่าแรงมากๆเลยครับ skill ulti ของเขานะครับ ดูดีคุณผู้ชม เหมือนจะอ่าที่เคยอ่านไปนะครับว่าลูฟี่เปิดมา turn แรกก็จะมีอ่าเกาะนะครับ กันเจาะเกาะอะไรด้วยนะ turn แรกคือเลือดแทบไม่ยุบเลยอะ อีกฝั่งตรงข้ามก็ล่วงก่อนเนาะ ยังไม่ทันได้โจมตีลูฟี่เรา ถึกครับ ถือว่าโดยรวมใช้ได้นะ แต่ต้องให้จบภายใน หนึ่งถึงสอง turn นะครับ มาดูครับ damage ก็ไม่เท่าไหร่ ถือว่าไม่จัดจ้านมากนะฮะ แค่อ่าสองล้านเองอะถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ อ่าสอง ยี่สิบสามล้านนะ damage ไม่ใช่สองล้านครับผม ส่วนดอฟฟี่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับแรงอยู่แล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปลองทีมอื่นกันโอ้โหเลเวลร้อยหกสิบเอ็ดบ้าไปแล้ว อ่าลองกับบิ๊กมัมครับ บิ๊กมัมแล้วกันเนาะแม่ใหญ่ครับมา เดี๋ยวเจอกับบิ๊กมัมผมจะใช้ทีม ลูฟี่เลยครับยืนหนึ่งครับ ลูฟี่อ่าชอปเปอร์สองครับตามสูตรเรานะ แล้วก็จะเป็นซาโบ อ่าไม่ใช่ซาโบครับเป็นมันโก้นะครับแล้วก็ ซาโบสองตัวเลย โอเคไปลองกันครับ มา ดูซิว่า damage จะจัดจ้านไหมซาโบ แต่ลูฟี่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับเท่าที่ลองมามาครับ มันโก้โดดครับ ใบนะครับเกือบยกตี้นะครับ โอเค ซาโบเปล่าโห โอเคอยู่โอเคอยู่ครับเป่าอีกทีนึง โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ลูลูฟี่เก็บงานครับ ลูฟี่เก็บงานครับผม หมัดของกันครับ ลูฟี่เก็บงานอะไรวะเนี่ยไม่แรง โอ้โหแครอทยังไม่ร่วงเลยฮะ แต่ true damage ถือว่าแรงมากนะครับ ผมลองมาหมดแล้วเมื่อกลางวันนะครับทั้ง Attack เจาะเกาะนะครับแล้วก็มีอ่า True Damage แล้วก็เป็น เอช พี คิ ลองมาหมดเลยครับลูฟี่เนี่ย แต่ที่ยังไม่ได้ลองคือสายคิครับ อาจจะเอาง้าวหนวดขาวมาใส่ให้ลูฟี่แล้วก็เป็นหู อะไรนะ โคตรแรงอะตีธรรมดาคุณผู้ชม เฮ้ย ถือว่าสุดฮะ มา จบเกมสักที นี่ไงเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวดู ก็ damage ถือว่าไม่จัดจ้านเท่าไหร่ครับผม ก็ พอได้ครับ มาครับผม ตาสุดท้ายนะฮะเราจะเจอกับอ่า top เวียดนามเลยไหม นี่ไงริวเคนนะครับ ริวเส้นริวเคนนี่แหละมาสุดยอดครับนี่ครับดูทีมเขาเลยครับผม มีลูฟี่นะครับมีคุซันสองนะครับโดฟาสองแล้วก็ลูฟี่เกียร์สี่หนึ่งตัวนะครับเราไปลองทีมเขากันครับ ผมจะจัดเซตนี้ไปเจอกับเขาเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผม ขออนุญาตเอาแครอทออกหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ แล้วใส่เป็นอุซบไป เออใส่อุซบครับเวลาลูฟี่ต่อยก็มานาเขาจะได้ยุบนะ มาชมกันครับ turn แรก ลูฟี่เปิดก่อนครับนี่ แต่โดฟาเราก็เร็วกว่านะฮะ อ้าวมานาลดครับปกติครับ อุซบนี่ตัวน่าใช้นะครับ มา โดฟาเกาโคตรแรงนะฮะซาโบเปา ลูฟี่เก็บงานหน่อยนะลูฟี่ บี เอ็ม เก็บงานให้พ่อหน่อยนะลูก ลูฟี่ บี เอ็ม น่าจะเก็บงานนะครับเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ มาครับหมัดของกันครับ ตับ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 โอ้ลูฟี่หายครับฝั่งนั้นลูฟี่หายครับ แต่ลูฟี่ บี เอ็ม เขายังอยู่นะครับคุณผู้ชมโอ้ ทำท่าเหมือนจะแรงนะฮะแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผมนี่ไงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอะโดฟ้าบอกไอ้หนูเองยังเด็กๆไปนะ เออ นี่ไงมีเกิดก็เท่านั้นนะครับผม มีเกิดก็เท่านั้นนะครับ ฝั่งเราเลือดแทบไม่ยุบเลยนะครับมีแค่แถวหน้าเท่านั้นนะฮะ อุซันครับ โอเค จะมาแช่โอ้โหต่อยแปดล้าน โคตรแรง นี่ เจอเรือซันนี่แล้วนะฮะ โดฟาเก็บงานครับผม เรียบร้อยครับเรามาดู damage กันดีกว่าโอ้โหลูฟี่ลูฟี่นี่ก็พอๆกับโดฟาอีกตัวที่สองผมเลยนะ ผมมีตัวเดิน damage อยู่ตัวนึงครับส่วนซาโบก็ damage ถือว่าไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะ turn นี้ แต่โดยรวมถือว่าโอเคครับคนที่จะกำลังทำลูฟี่ บี เอ็ม นะครับทำไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมถือว่าน่าทำมากๆครับตัวนี้ อ่าถือว่าน่าทำอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ถ้า อ่าคุณยังไม่มีโดฟาก็ไปสุ่มหา ของเขียวกันดีกว่าถ้าได้ลูฟี่มาเผื่อฟุกได้มาก็ทำไปนะครับแต่ถ้าได้โดฟาผมแนะนำให้ทำโดฟาก่อนนะครับผมแต่ถ้าใครมีโดฟาแล้วก็ไปทำซาโบนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้มีประโยชน์ที่สุดแล้วครับใน patch ปัจจุบันนะครับ ส่วนลูฟี่คือตัวเข้ามาใหม่คือ meta ครับถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับแต่ผมว่ายังไม่สุดเท่าไหร่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจ ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอสักสามสิบไลค์พอครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ